ส่วนการประชุม เจ บี ซี นั้นนะคะทางโฆษกรัฐบาลได้ยืนยันถึงผลการประชุม เจ บี ซี ว่าไม่มีเรื่องมาตราส่วนแผนที่หรือการปักหมุดเขตแดนค่ะโดยย้ำว่าไทยนั้นยึดหลักการ สี่ ข้อปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์แห่งชาติ นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงถึงผลการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา เจ บี ซี ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จังหวัดจันทบุรี โดยในการประชุมนั้นไม่มีการตกลงเรื่องมาตราส่วนแผนที่หรือการยินยอมปักหมุดเขตแดนตามข้อความที่นายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาโพสต์ระบุว่าฝ่ายไทยกัมพูชาตกลงที่จะดำเนินการตามหลักการทางเทคนิคเพื่อการรังวัดและปักหลักเขตชั่วคราวโดยใช้แผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ สองแสน และสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยามปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เรื่องนี้ไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะคะโดยท่านโฆษกรัฐบาลยืนยันว่าข้อความดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริงค่ะและอาจทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนต่อสาธารณชนทั้งในและต่างประเทศโดยทั้งนี้ในการประชุม เจ บี ซี ดังกล่าวนั้นไม่มีการหารือหรือข้อตกลงใดๆเกี่ยวกับการใช้แผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ สองแสน หรือการกำหนดหลักเขตชั่วคราวในกรณีพิพาท สิ่งที่ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องร่วมกันในที่ประชุมก็คือมอบหมายให้คณะอนุกรรมาธิการเทคนิคร่วมดำเนินการสร้างหลักเขตแดนทดแทนหลักเดิมที่ชำรุดหรือสูญหาย สิบห้า หลักโดยยึดตำแหน่งเดิมที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับร่วมกันและตกลงจัดทำหลักเขตแดนใหม่แทนหลักที่จมน้ำสามหลัก โดยจะกำหนดตำแหน่งร่วมกันในภายหลังนอกจากนี้ยังมีการเห็นชอบให้เร่งรัดการแก้ไข ที โอ อาร์ สองพันสาม เพื่อจัดทำแผนที่ภาพถ่ายโดยใช้เทคโนโลยีใหม่เช่น ไลดาร์ เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการสำรวจ สำหรับพื้นที่หลักเขตแดนที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบเจ็ด บริเวณบ้านหนองจาน บ้านหนองยะแก้ว ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบกระบวนการสำรวจและจัดทำหมุดชั่วคราวในพื้นที่เร่งด่วน บนพื้นฐานของการสำรวจหาหลักเขตแดนเดิมร่วมกันอยู่แล้ว เพื่อจะได้เป็นพื้นฐานสำหรับการหารือกันต่อไปเท่านั้น ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีค่ะท่านก็ยืนยันว่าไทยไม่ยอมให้มีการบิดเบือนข้อเท็จจริงและได้ย้ำชัดเจนหลักการสี่ข้อซึ่งให้ความสำคัญกับการปกป้องอธิปไตยแห่งรัฐและการสร้างเสถียรภาพตามแนวชายแดนและความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ไทยยึดมั่นในแนวทางสันติวิธีแต่จะไม่ยอมและหวังว่าจะไม่มีการสร้างข้อมูลบิดเบือนที่กระทบต่อบรรยากาศแห่งความร่วมมือและการสร้างความไว้วางใจในช่วงเวลาที่รัฐบาลไทยกำลังหาทางออกโดยสันติวิธี ทั้งนี้ขอให้ประชาชนไทยอย่าหลงเชื่อข้อมูลที่ถูกบิดเบือนจากฝ่ายกัมพูชาบ่อยครั้ง ซึ่งเป็นการกระทำที่มุ่งหวังผลทางการเมืองในประเทศ